โย่สวัสดีค่ะทุกคน
เยอะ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 
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
เจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมตรงที่ธีมวันนี้มันทำไมมันฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้
แน่นอนครับ เพราะวันนี้เราจะทำเมนูที่เกี่ยวกับ
บาร์บี้ คือตอนนี้มันเป็นกระแสบาร์บี้เยอะมาก เพราะว่าหนังบาร์บี้มันเข้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
ที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงอะแล้วมันเกิดเมนูไวรัลขึ้นมาเมนูหนึ่งใน TikTok เว้ย
อืม
แล้วปัด TikTok แล้วคือเจอมันตลอดแล้วมันน่ากินมาก
ใช่นั่นก็คือ
บาร์บี้พาสต้าพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนกับพาสต้าสีชมพูบาร์บี้บาร์บี้อ่ะ
ใช่ครับ เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากลิ้มลองแล้วก็อยากลองทำดูซะเหลือเกินครับทุกคน
ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงในเมื่อเราอยากรู้เราก็ต้องลอง
อืม ไป
<laughs> ไปลองชาดา
เฮเดและนี่ก็คือส่วนผสมส่วนประกอบหลักของคลิปนี้นะครับทุกคนมีดังนี้เลยนี่บีทรูท
อันนี้คือพระเอกของเมนูนี้เลยพาสต้าสีชมพูเราจะชมพูได้ด้วยน้องคนนี้นะคะ
ครับเขาจะให้สีที่ออกแดงๆม่วงๆอ่ะทุกคน
เอาจริงตอนหั่นเหมือนหนังฆาตกรรมเล็กน้อย
เออมันแดงว่ะ
ถ้าใครใส่เสื้อขาวก็ระวังนะคะมันมันเลอะเทอะไปหมดเลยแก
อ่ะแล้วก็กระทุกระทวมไม่มีกระเทียมนะครับ <laughs> กระเทียม
ไอ้นี่ไม่ใช่ที่เขาประคบนวดไทยโบราณอ่ะ
คล้ายๆเอามาประคบอ่ะใครปวดเมื่อยได้ช่วยไม่ใช่กระเทียม
อ่ากระเทียม
อ่ะ
ต่อด้วย
ครีมชีส
แล้วก็
ครีม
อันนี้เป็น heavy cream ด้วยนะทุกคน
แล้วก็อันนี้ครับภูมิใจนำเหนอมันคือชีสน้ำอัดลมครับทุกคน
เฟต้าชีส
อ้าวไม่ใช่เหรอ
นั่นมันแฟนต้า
อ่าเราก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะครับว่ามันมีชีสชนิดนี้อยู่ด้วยนะครับ
เราก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยแก
<laughs>
ครั้งแรกเหมือนกันเฟต้าชีสเนี่ย
อ่าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับ
อ่า
อ่า
ก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะเอามาทำซอสครับทุกคน
อ่านี่คือซอสอย่างเดียวนะ
เออ
แต่เส้นพาสต้าสามารถใช้เส้นอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะจะเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือว่าเป็นเส้นอะไรต่างๆ
อืม อ่า ใช่พาสต้ามาม่าบะหมี่เกี๊ยมอีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นมันแล้วแต่คุณเลยนะครับ
เฮ้ยถ้างั้นไหนๆวันนี้ลัคกี้ทีทั้งทีเนี่ย
อืม
เราลองทำเป็นเส้นมักกะโรนีเส้นหนึ่งแล้วมาลองทำเส้นที่คนไทยน่าจะชอบอย่างเส้นมาม่าอีกอันหนึ่งดีไหม
อ่าแต่ก่อนอื่นไปทำซอสให้รอดก่อนนะครับค่อยไปถึงจุดนั้น
อ่าไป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  เริ่มแรกเราจะต้องเริ่มจากการเฉาะเปิดกะโหลกของน้องกระเทียมออกมาก่อนนะคะทุกคนใครที่ชอบกระเทียมต้องชอบอันนี้แน่เลยอะแบบว่านี่เลยเราจะต้องทำการเปิด
โอ้
ควันเยอะไปว่ะเอาไม่เป็นไร
โห
นี่
เปิดงี้เลยเหรอ
เปิดหัวของน้องออกมาตอนนี้ก็เอาไปใส่ ไม่ใช่ เราจะเอาน้องกระเทียมไปอบเพื่อให้น้องเขามีกลิ่นที่หอมฉุย เริ่มจากปรุงรสของน้องก่อน ด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยแงบแงบแงบแม่และก็ตามด้วยเนย
โอ้ยมันต้องเป็นของคู่กันเลยอะเนยกับกระเทียมเนี่ย
แค่นึกก็อร่อยแล้วใช่ไหมหอมฉุย นี่
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
น่ารักปุ๊กปิ๊กใครชอบเนยเยอะก็ใช้เนยเยอะใครไม่ชอบเนยก็ใส่น้อยๆหรือไม่ก็ใช้นี่ก็ได้น้ำน้ำมันมะกอกอะถ้าไม่ชอบเนย
อ่า ใช่ใช่
เสร็จแล้วเราก็ห่อมัมมี่น้อง
ห่อในอ่าฟอยล์นะครับ
และเอาน้องไปอบแล้วน้องก็จะออกมาเป็นน้องกระเทียมอบหอมๆมานี่ดูสิหอมมากยังเปิดไม่หมดเลยกลิ่นมาแล้วว้าวล็อก
สีทองหรืออารามครับหอมเนยกระเทียมมาก
อุ้ย หอมอุ๊ยกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยขนมปังกระเทียมมากเดี๋ยวเราจะลองใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงกลัวมันร้อนนะลองค่อยๆแบบว่า ว้าวเว้ยบ๊บี้เอาเนื้อเขาออกมานี่เดี๋ยวจะลองบีบเนื้อมันออกมาให้ดูนะนี
ว้าว่ โย
บุชบุช
ริชออกมาเหมือนบีบ
บีบกระเทียม
อ๋อกระเทียมกระเทียมกระเทียม
นี่น้องนางลงไปจากกระเทียมแล้วตามด้วยพระเอกของเราบีทรูทเขาล้างมือแล้วนะแตงเขาเลยใช้มือนะแตงนี่เลยเอาไปประมาณนี้ตามด้วยน้องเฟต้าชีสที่เราก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้
มีแต่น้ำ
โหมันมีน้ำด้วยนะระวังแบบว่าหกนะคะ
เหมือนเต้าหู้เลยทุกคน
เออว่าเหมือนเต้าหู้ว้ายว้ายว้ายเราหั่นเขาออกมาแล้วกันเนาะ
อ่ะ
นี่เลยหั่นสำหรับใครที่รู้เลยเดี๋ยวต้องมีคนพิมพ์มาว่ามีดน่ารักเอามาจากไหนเราซื้อจากตรง After You นะคะทุกคนนี่โบ๊ะบะ
อ่าประมาณนี้ครับทุกคน ทำทำอะไรอ่ะ
อยากชิมอ่ะอยากรู้ว่าน้องเขาเป็นไงชิมนะ
อ่ะชิมเฟต้าชีสเปล่าๆนะครับเป็นไงครับเค็มใช่ไหมครับมันต้องเค็มอยู่แล้วครับเพราะว่าเฟต้าชีสนะครับมันก็คือลิ่มน้ำนมนะครับที่แช่อยู่ในน้ำเกลือทำจากนมแพะหรือนมแกะนั่นเองครับทุกคนมันจะเค็มมาก
อีน้ำทั้งหมดนี่คือน้ำเกลือสาว
ใช่
ถ้าจะกินก็สลัดสลัดน้ำออกตายแล้วเราเมื่อกี้มีน้ำมันลงไปเต็มเลยเค็มแน่เลยวะ ต่อไปจะเป็นน้องครีมชีสนะคะ
แบบครีมชีส
โอ้ความยากของการทำอันนี้คืออะไรรู้ไหมเรารู้แค่ส่วนผสมแต่เราไม่รู้ปริมาณ
ใช่ครับเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับเราก็ดูๆแล้วก็กะกะเอา
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยซึ่งเมื่อกี้มันเค็มงั้นนิดเดียวพอแป๊บพอ อีอีชีสเค็มมากทุกคน นี่แล้วก็พริกไทยว้าวออกข้างนอกหมดเลย
ว้าวสุดยอด
เพิ่มความเหลวด้วยน้องคนนี้ Heavy Cream พุชุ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  อยากเหลวมากใส่มากอยากเหลวน้อยใส่น้อย และก็ถึงเวลา ฮึล็อกหน้าตาเหมือนไอติมไงไม่รู้
นั่นสิ
ว้าวสุดยอด ทาดาออกมาเป็นซอสสีชมพูที่ดูงงงมันใช่ปะวะ
อันนี้คือได้แล้วป่ะ
ก็เขาบอกว่าได้แล้วแต่เดี๋ยวเราต้องไปต้มเส้นพาสต้าและเอามาผัดกับซอสนี้ก่อน
อ่าได้เลยโอเค
เส้นพาสต้าพร้อมเราขอเลือกเป็นมักกะโรนีแล้วกันนะทุกคนมันดูน่ารักปุ๊กปิ๊กดีแต่ถ้าใครชอบสปาเกตตี้จะลองสปาเกตตี้ก็ได้นะมามาลองทำกันเริ่มจากเราจะเอาน้องคนนี้ที่เราปั่นไว้ที่สภาพตอนนี้น่ากลัวมากนี่มันกินเมสเชคหรือเปล่า
เอากระทะไปใส่ในซอสได้เลยครับทุกคน
ช่วยเอาซอสไปใส่ในกระทะ
อ๋อ
นี่ใส่ไปอย่างนี้เลย
อ่าถูกเอาเอาเข้าไปอ่าอ่าดีเยี่ยม
อ่ะ
very good
นี่ลองดูครึ่งถ้วยก่อนนะทุกคนเพราะว่าอีนี่มันเยอะมากเดี๋ยวมันล้นกระทะนะกระทะเราก็ปุ๊กปิ๊กเหลือเกินนะคะ รสชาติมันแปลกๆว่ะหรอ
เอ้ยมันยังไม่เสร็จไงเดี๋ยวมันเสร็จแล้วมันจะอร่อยก็ได้
อ่ะเขาบอกว่าให้เราเติมน้ำพาสต้าได้ถ้ามันข้นเกินไปนะ
อ๋อน้ำต้มเมื่อกี้เหรอ
อ่าน้ำต้มพาสต้าน้ำต้มเส้นมักกะโรนีจึ๊บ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 เติมเข้าไปนิดนึงให้น้องเขาเหลวหน่อยนะคะเฮ้ยโอ้โหสีชมพูชมพูละ
เพราะว่ามันคือซอสบาร์บี้
บาร์บี้ว้าวมาลองใส่เส้นมักกะโรนีน้อยของเราลงไป จึ๊บโอ้เยอะไปไหมเนี่ย
เอ้ยสีสันน่ากินมากเพราะมันคือพาสต้า
บาร์บี้โอ้โหดูสิ <laughs> ลอกมันชมพูมากโอ้โหใครเป็นสาวกบาร์บี้นะคะเธอจะต้องรักสีนี้
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมกลิ่นหอม
ว้าวมันชมพูมากมาลงจานแล้วเดี๋ยวเรามีอีกเมนูเป็นเมนูพิเศษเว้ยเป็นเมนูบาร์บี้แบบใหม่
เป็นยังไง
รอดู นี่เมนูพิเศษที่ว่านั่นก็คือเส้นมาม่าแบบที่คนไทยเราโปรดปรานนั่นเอง
เป็นแบบสไตล์เอเชียครับแบบนี้
อยากรู้เหมือนกันว่าเส้นมาม่าเป็นสีชมพูจะแบวขนาดไหนไป ลง
ลงกระทะไปเลยลูก
อันนี้เราใช้เส้นมาม่าเผ็ดด้วยนะเราอยากได้เส้นใหญ่ๆ
เหนียวเหนียวหนึบหนึบครับทุกคนน่าจะอร่อย
แต่ถ้าใครชอบเส้นเล็กๆแบบเส้นมาม่าบ้านเราก็ได้นะ
ได้
เอาแบบที่ทุกคนชอบได้เลยโอ้โห ล็อกเฮือ ว้าวโอ้โหมาม่าเผ็ดที่คุ้นเคยกลายเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง
เพราะมันคือมาม่า
บาร์บี้
บาร์บี้
เฮ้ยล็อกเราทำเมนูนี้ไปด้วยเราต้องแบบให้มันตรงธีมหน่อยต้องร้องเพลงไปด้วย บาร์บี้แก
เฮ้
เอ็นบาร์บี้แว
เฮ้
ถึงเวลาที่ล็อกรอคอยแล้ว
มักกะโรนีบาร์บี้
บาร์บี้ มักกะโรนีที่ฟรุ้งฟริ้งที่สุดเป็นยังไง
อืม อืมมีความหอมกระเทียมแล้วก็มีความหวานหวานของบีทรูทนิดนึงทุกคนเฮ้ยอร่อยอืม
ไม่เหม็นใช่ไหมบีทรูทมันเป็นผักอ่ะ
ไม่เหม็นไม่เหม็นคือมันไม่ได้อร่อยแบบเข้มข้นขนาดนั้นแต่มันอร่อยแบบรู้สึกว่า light ๆกินง่ายๆอ่ะ
อ่า
อืม
เค็มปะเนี่ยอีอีเฟต้าชีสมันเค็มมากอ่ะ
พอมาทำรวมๆกันแล้วไม่เค็มเลยทุกคน
อุ้ยจริงๆถ้าเกิดใครอยากมีโปรตีนมากกว่านี้ก็ไปหาเนื้อสัตว์ใส่ก็ได้นะ
ใช่แฮมเฮิมไก่เกยใส่ลงไปได้หมดเลยมาถึงคราวนี้บ้างครับทุกโอ้โหจานใหญ่
ประเด็นอะมันกลายเป็นปึกแผ่นไปหรือยังวะล็อก
เฮ้ยได้อยู่ที่แปลว่า
ที่แปลว่าเป็นปึกไปแล้ว
ที่แปลว่าได้อะมามาทุกคนมานี่เป็นมาม่าเกาหลีบาร์บี้บ้างครับ
มาชิมสิมาม่าเกาหลีแบบแบ๊วแบ๊วเข้ากับเส้นมาม่าไหม
อุ๊ยจอย
อย่าบอกนะว่าอร่อยกว่าไอ้เส้นมักกะโรนีอ่ะ
รู้สึกว่าอันนี้แอบอร่อยกว่า
จริงเหรอ
เพราะความเป็นเส้นเล็กๆและเหนียวนุ่มอ่ะมันเหมือนแบบโฮนน้ำซอสได้มากกว่า
อ่ามันมันอุ้มซอสมากกว่าใช่ไหม
ใช่มันอุ้มซอสมากกว่าอุ๊ยแอบชอบอันนี้มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคน Asian ด้วยแหละทุกคน
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
<laughs> เอา ลอง
แล้วแกมุมนี้ก็เหมือนหมี่โคราชเหมือนกันนะที่มันชมพูชมพู
เออมีมีโคราชครับทุกคน อ่ะลองดูทุกคน
เฮ้ยเราโรยงาโรยแบบไอสาหร่ายของมาม่าเกาหลีมาด้วยนะเพื่อให้มันได้ความเป็นมาม่าเกาหลี
อืม เส้นอันนี้มันจะมีความเค็มๆมากกว่ามักกะโรนีนิดนึงบอกเลยมันทำให้อูมามิกว่า ใช่ไหม
เฮ้ยปกติฉันไม่กินบีทรูทนะ
อืม
ยังไม่เคยกินเลยเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันต้องเหม็นแน่ๆแต่พอมันมาอยู่นี่ก็ไม่แย่นะ
โอเคเลยทุกคนถึงแม้มันจะไม่ได้อร่อยเข้มข้นแบบมาม่าผัดที่เราเคยกินกันหรือว่าแบบเป็นมักกะโรนีอบชีสอะไรขนาดนั้นอะแต่มันอร่อยนะ
มันเป็นไปทางแบบมาม่ามันมันไอเฟต้าชีสอะมันจะเค็มๆนิดนึง
อืม
ถ้าใครชอบรสจัดกว่านี้เติมเค็มได้อีกเติมหวานก็ได้นะคนไทยจะชอบกินติดหวานกันนิดนึงจริงๆถ้าเติมน้ำตาลน่าจะอร่อย
อร่อย ครับ ใช่แต่อันนี้ก็เป็นแบบรสชาติธรรมชาติธรรมชาติไงกินง่ายๆ
ไปลองทำกันดูได้แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบชีสอะไม่ชอบกลิ่นชีสเลี่ยนๆก็อาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันครีมชีสกับชีสเฟต้าชีสมันค่อนข้างจะแรงนะคะ
อ่าแต่สำหรับเราสองคนเรารู้สึกว่าโอเคนะอร่อยดีกินง่ายนั่นแหละครับทุกคนพาสต้า
บาร์บี้
บาร์บี้ไปลองทำกันดูได้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หรือมีเมนูอะไรที่อยากให้เราลองทำก็แท็กมาคอมเมนต์มาบอกได้นะจ๊ะ
อ่า มีบาร์บี้ต้องมีเคนพาสต้าเคน
เนี่ยพาสต้ากินอืมเอาไป
พาสต้าเคนเอาเป็นสีทองหมดเลย
จะดีเหรอ
อืม
พาสต้าปกติก็สีทองนะ
เจ้าว่ะ
เอาละบ๊ายบาย